มีชาวบ้านในอำเภอเมืองพังงานะครับเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบโครงการปรับภูมิทัศน์ของการปรับปรุงสระบัวสาธารณะหน่อยนะครับใช้งบประมาณไป 40 ล้าน และนี่คือสภาพครับ นี่ครับสภาพของสระน้ำสาธารณะบ้านนบปริงอำเภอเมืองพังงาใช้งบประมาณไปแล้ว 40 ล้านบาทนะครับเกือบ 40 ล้านครับตามโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อชุมชนและการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดพังงาเป็นเจ้าภาพนะครับสร้างเสร็จตั้งแต่ปี 2565 โครงการนี้พื้นที่กว่า 31 ไร่พื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสระบัวนะครับแต่ว่าโครงการถูกทิ้งร้างมานานกว่า 3 ปีรกร้างใช้งานไม่ได้อย่างห้องน้ำน้ำประปาอุปกรณ์ภายในห้องน้ำนี่เสื่อมโทรมหมดแล้วนะครับมีร่องรอยของคนที่มามั่วสุมด้วยนะครับชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าการก่อสร้างตอนแรกเนี่ยไม่เคยรับรู้มาก่อนเลยนะครับแต่พอสร้างไปเสร็จแล้วก็คาดหวังว่าก็คงจะสามารถใช้งานได้เป็นที่ออกกำลังกายหรือพักผ่อนแต่กลับพบว่าถูกทิ้งร้างไม่มีคนดูแลก็รู้สึกเสียดายงบประมาณและอยากให้มีการตรวจสอบจึงส่งหนังสือร้องเรียนผ่านตัวแทนสสพรรคประชาชนครับ
อย่างในตัวห้องน้ำเนี่ยที่สร้างมาเนี่ยก็ค่อนข้างสร้างมาไว้ดีนะครับ แต่ก็อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยพอถูกทิ้งร้างเนี่ยก็กลายว่าวันนี้เนี่ยห้องน้ำก็ใช้ไม่ได้ น้ำไม่มีนะครับ แต่ว่าไฟฟ้ายังมีใช้อยู่นะครับ แล้วก็บริเวณรอบๆสระบัวเนี่ยก็ ไม่ได้มีใครดูแลนะครับ มีหญ้าขึ้นรกร้างไปทั่วหมดเลยนะครับ
รู้สึกว่าเสียดายงบประมาณนะครับ งบประมาณไม่ใช่น้อยๆ แล้วก็พามาทำแล้วผมคิดว่าจะ ชาวบ้านจะต้องได้ประโยชน์ แต่อันนี้ก็ รู้สึกว่าเหมือนกับทำทิ้งนะครับ บอกตรงๆเลย
จริงๆต้องอยู่ในความดูแลที่รับต่อเนี่ยก็คืออบต.นบปริงนะครับแต่อบต.เนี่ยทางนายกก็ออกมาชี้แจงบอกว่าทางสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดก็เสนอให้อบต.เข้ามาดูแลตั้งแต่ปี 66 ครับแต่พอไปตรวจสอบพบว่าอุปกรณ์เครื่องใช้หลายรายการมันชำรุดก็เลยขอให้ทางโยธาธิการเนี่ยไปซ่อมปรับปรุงก่อนที่จะถ่ายโอนแต่ผ่านมากว่า 3 ปีก็ยังไม่เห็นดำเนินการใดๆครับ
ผมเข้ามารับตำแหน่ง4 ปีแล้วครับ ผมพบปะประมาณหัวหน้าส่วนโยธาธิการ4 คนรับปากทุกครั้ง แล้วพาผมไปดูในพื้นที่ทุกครั้งตามรูปภาพนี้นะครับ เดี๋ยวประมาณ1 เดือนมาซ่อมให้ หายไป คนใหม่ก็มา4 ปี4 คนแล้วครับที่ผมรออยู่
ก็ยังไม่ได้ดำเนินการ
ยังไม่ได้ดำเนินการทางอบต.นบปริงพร้อมที่จะรับและขอบคุณที่มาสร้างให้แต่ให้ซ่อมให้ไม่มีงบประมาณครับ
ขณะที่นายอัครพลผลพานิชโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดพังงาบอกว่าตอนนี้ทางสำนักงานก็มีการตั้งงบประมาณไปแล้วนะครับประมาณกว่า 700,000 บาทเพื่อที่จะปรับปรุงซ่อมแซมสระน้ำสาธารณะนบปริงก่อนที่จะส่งมอบให้กับท้องถิ่นต่อไปครับ